สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พี่ตั๊กมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟัง เป็นนิทานเล่าไปวาดไป อุปกรณ์ของเราวันนี้ กระดาษ1แผ่น ปากกาหรือดินสอ1แท่ง เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาฟังนิทานแล้ววาดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องเจ้าชายอะไรเอ่ย มีดาวอยู่ดวงหนึ่ง เป็นดาวดวงกลมๆ เด็กๆวาดรูปวงกลมนะคะ ดาวดวงนี้มีเจ้าชายอาศัยอยู่หนึ่งคน มีเจ้าหญิงอาศัยอยู่อีกหนึ่งคน ทั้งสองคนอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆ บ้านของทั้งสองจะมีลักษณะคล้ายๆถ้ำ หลังนี้จะเป็นบ้านของเจ้าหญิง และอีกหลังเป็นบ้านของเจ้าชาย ดาวดวงนี้เป็นดาวที่แปลกมากๆ ชอบมีฝนตกบ่อยๆ ฝนที่นี่ตกเป็นเส้นตรง ตกเยอะมาก ตกบ่อยมาก และตกหนักมาก หลังจากที่นี่ฝนตกบ่อย เจ้าชายกับเจ้าหญิงจึงได้สร้างเรือคนละหนึ่งลำ เมื่อดาวดวงนี้มีฝนตกหนักบ่อยๆ ก็จะมีเสียงฟ้าร้องดัง เปรี้ยง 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 ครึม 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 อยู่ตลอดเวลาเลย หลังจากนั้นเจ้าชายกับเจ้าหญิงก็ได้แต่งงานกัน จึงได้สร้างบ้านหลังใหญ่ๆ เป็นรูปสี่เหลี่ยม และสามเหลี่ยม หลังใหญ่มากๆเลย เมื่อฝนตกหนักบ่อยๆ น้ำท่วม ทั้งสองจึงคิดจะสร้างร่มคันใหญ่เอาไว้กันฝน หลังจากนั้นเจ้าชายและเจ้าหญิงก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข และมีเจ้าชายตัวน้อยๆ อยู่พระองค์หนึ่ง แต่เรายังไม่รู้เลยว่าเจ้าชายน้อยชื่ออะไร เด็กๆลองกลับด้านกระดาษที่เด็กๆวาดว่าเจ้าชายน้อยชื่อเจ้าชายอะไรเอ่ย เจ้าชายสิงโตไง ไลออนคิง เด็กๆอย่าลืมวาดตามแล้วส่งผลงานมาใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ๆจะเข้ามาดูรอชมผลงานของเด็กๆกันค่ะ บ๊ายบาย